สวัสดีครับชาว Facebook เร็วทุกท่านครับวันนี้ผมก็จะพาทุกท่านมา ตกแต่ง สวนหย่อมขนาดเล็ก ด้วยหินและทางเดิน นะครับ ก็จะนำหินกรวดนะครับมาโรยบริเวณนะครับผม แล้วก็นำหินนะครับมาเรียง ระยะห่างนะครับ ประมาณ 40 เซนติเมตรนะครับเพื่อทำทางเดิน จะโค้งหรือตรงก็อยู่ที่ การออกแบบไอเดียของ บริเวณสวนของเรานะครับ ก็จะทำให้ เป็นบรรยากาศ แล้วก็ธรรมชาติขึ้นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ก็ใช้ หินนะครับ เกลี่ยไปให้ทั่วบริเวณสวนของเรา แล้วก็เราก็กำหนดทิศทางการเดิน สามารถเดิน ไปในทิศทางที่เราปู หินถางเท้าไว้นะครับก็จะสร้างบรรยากาศ แล้วก็สร้างความสวยงามให้กับสวนหย่อมของเรานะครับก็ลองนำไปเป็นไอเดียนะครับหินกรวดแล้วก็ปูทางเดินนะครับ อย่างเป็นระเบียบสวยงามก็สร้าง ความรื่นรมย์ให้กับบ้านของเราไปอีกแบบหนึ่งนะครับผมก็เป็นไอเดียการจัดสวนให้สวยงามนะครับ